สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาร่วมกันตระหนักถึงเรื่องสำคัญที่อยู่ใกล้ตัววัยรุ่นค่ะนั่นก็คือ
วัยใสยาเสพติดเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนค่ะ เพราะอนาคตของเราจะสดใสถ้าเราห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ ยาเสพติดนะคะ เป็นสารที่อันตรายที่ทำลายทั้งร่างกาย ความคิด และอนาคตของเราค่ะ ทำไมวัยรุ่นถึงตกเป็นเป้าหมาย
วัยรุ่นมักถูกชักชวนง่ายเพราะอยากลอง อยากเป็นที่ยอมรับ หรืออยากหนีปัญหา แต่นั่นคือกับดักที่นำไปสู่เสพติด ความรุนแรง และอาชญากรรมโดยไม่รู้ตัว
ยาเสพติดทำให้ผลการเรียนตก สมาธิลดลง อารมณ์แปรปรวน ทำร้ายสุขภาพ และทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
การปฏิเสธยาเสพติดไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือความกล้าหาญกำลังเลือกอนาคตที่ดีให้กับตัวเอง ชีวิตที่ไม่มีสารเสพติดคือชีวิตที่มีอิสระ ความสุข และความฝันที่เป็นจริง
เราสามารถป้องกันตัวได้ง่ายๆ เช่น ปฏิเสธให้ชัดเจน ไม่ไปไหนที่เสี่ยง ใช้เวลาว่างไปกับสิ่งที่รัก และขอคำปรึกษาจากพ่อแม่ ครู หรือคนที่ไว้ใจได้เมื่อมีปัญหา อนาคตของเราเริ่มต้นจากการตัดสินใจในวันนี้ เลือกเดินในเส้นทางปลอดยาเสพติด เพื่อชีวิตที่มั่นคงและมีคุณค่า ปลอดยาเสพติดอนาคตย่อมสดใส